สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับนะวันหยุดวันอาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้ครับเรามีเหรียญยืนนะครับพระพุทธเจ้าสิบชาติมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมอีกหนึ่ง อี พี นะครับสำหรับเช้านี้นะฮะถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนนะพี่นะสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องทั้งหมด ยี่สิบ รายการนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญตะปูสังขะวานอนนะครับของหนุนดวงนะครับนะมาอีกให้มาให้ชมอีกประมาณหกรายการนะครับนะเดี๋ยวมารับชมกันพี่สำหรับ อี พี นี้นะครับแล้วเรามาลุยกันพี่นะครับนะขออนุญาตนะครับมาเป็นรายการที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับ นะครับ มารายการที่หนึ่งครับพี่ชายนี่ฮะรายการที่หนึ่งครับเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าครับเนี่ยฮะเนื้อเงินลงยาน้ำเงินครับสวยๆเลยพี่สำหรับรายการที่หนึ่งนะครับรายการนี้ครับนะแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่ราคาเดิมครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับรายการนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับรายการที่หนึ่งครับลงยาน้ำเงินสวยๆครับรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับเป็นพิมพ์ยืนพิมพ์เดียวกับหลวงปู่มหาศิลาฮะ ต่อมาฮะรายการที่สองครับนะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อนวะหน้ากากชุบทองผิวลุ้งนะครับนะฝั่งเพชรติวรนะฮะนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์สามสิบหกครับ นี่ฮะเนื้อนวะโลหะนะครับนี่ฮะโอ้โหสวยๆกันเลยทีเดียวพี่นะครับรายการนี้นะครับวันนี้นะฮะห้าร้อยบาทนะครับสำหรับเนื้อนวะนะครับห้าร้อยบาทนะครับนี่ฮะ จากปกติหกร้อยนะครับนะวันนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับเหลือแค่สี่รายการสี่ห้าองค์แล้วนะครับต่อมาฮะรายการที่สามครับเนื้อนวะนะครับลงยาแดงพี่นะฮะเลขค้นเบอร์สามเก้าครับนะฮะเลขค้นเบอร์สามสิบเก้าครับเนื้อนวะโลหะนะครับโอ้โหนะครับองค์ละห้าร้อยพี่เนื้อนวะนะครับรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับพี่ชายรายการที่สี่ครับลงยาฟ้าเลขค้นเบอร์หนึ่งสามนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสามนะฮะเนื้อนวะโลหะลงยาฟ้าครับ รายการที่สี่นะครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่สี่นะครับองค์นี้น่าสวยๆเลยพี่ต่อมารายการที่ห้าครับเป็นลงยาน้ำเงินครับรายการที่ห้าเป็นเนื้อนวะลงยาน้ำเงินพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบครับรายการนี้พี่สวยๆคมๆแบบนี้เลยครับนี่ฮะรายการที่ห้านะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นพี่ห้าร้อยบาทเท่านั้นพี่นะลดให้แล้วนะครับนะรายการที่สิบนะครับรายการที่ห้านะฮะ ต่อมารายการที่หกครับนะฮะรายการที่หกรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์สตินหน้ากากเงินนะนี่เนื้อทองทิพย์หน้ากากชุบเงินพี่ลงยาแดงนะครับเลขโค้ดเบอร์สองสี่ครับเลขโค้ดเบอร์สองสี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ชายนะครับสวยๆกันเลยทีเดียวครับรายการนี้นะฮะแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะชอบถูกใจปิดก็เข้ามาได้ครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับนะรายการที่เจ็ดครับรายการนี้เลข code number หมายเลขหนึ่งฮะนี่โอ้โหเนื้อทองแดงซาตินหน้ากากชุบเงินนะครับ เลข code number ครับหมายเลขหนึ่งครับรายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทพอพี่วันนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับรายการที่แปดเป็นลงยาครับนะฮะเป็นลงยาส้มนะครับเลข code number สองเจ็ดนะฮะรวมกันได้เก้าครับนี่ฮะ รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับนะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่รายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับนี่ฮะโอ้โห รายการที่เก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อชนวนผิวรุ้งหน้ากากชุบเงินลงยาจีวรครับ นี่ฮะ เลข code number สองแปดครับพี่ชายนะครับเลข code number สองแปดผิวจะสวยอย่างนี้เลยครับรายการนี้ครับนะเอาไปพี่สามร้อยนะครับสามร้อยไปพี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้นะครับสวยๆเลยพี่นะครับสายงานคลาสสิกห้ามพลาดครับพี่รายการที่เก้า ต่อมาฮะรายการที่สิบรายการนี้เป็นเนื้อชนวนนะฮะลงยาไล่สีเลข code number สี่สิบครับเนื้อชนวนลงยาไล่สีราชาวดีครับลงยาจีวรครับรายการนี้เนี่ยห้ามพลาดพี่เลข code number สี่สิบครับนะรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะฮะลงยาแดงนะครับลงยาจีวรพี่เลข code number สามสิบหกเลข code number สามสิบหกพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่สองเป็นเนื้ออัลปาก้าธรรมดาฮะนี่ฮะลงยาแดงลงจีวรเหมือนกันพี่เลข code number หมายเลขสี่ครับรายการนี้สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับรายการนี้สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่นะเนื้ออัลปาก้านะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่ชายนะฮะรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะลงยาแดงพี่เลข code number สามสิบครับเลข code number สามสิบครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายครับสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากชุบทองครับนะเลข code number สามสิบเก้ารายการนี้เอาไปสามร้อยพี่ชายรายการนี้เอาไปสามร้อยครับพี่ชายครับนะรายการที่นะครับสิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้าครับเป็นเหรียญสอดไส้ครับเลข code number สองสี่นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์สอดไส้เนื้อทองแดงครับนะครับฝังเพชรที่สังคติครับลงยาจีวรพี่รายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทพี่รายการสอดไส้เปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับนี่นะเหมือนในสิบบ้านเราพี่นะครับเป็นรายการสอดไส้นะครับรายการที่สิบห้าต่อมาฮะรายการที่สิบหกครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทเช่นกันพี่แต่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงสอดไส้เนื้อทองทิพย์ทาซินครับนี่ฮะเลข code number หนึ่งสี่ครับนี่ฮะรายการสอดไส้เช่นกันพี่รายการสอดไส้เช่นกันพี่องค์ละสี่ร้อยบาทนะครับแต่ถ้ายกคู่ผมให้พิเศษเฉพาะ อี พี นี้ครับนะผมคิดแค่เจ็ดร้อยพอพี่ถ้าพี่จะเอายกคู่สอดไส้นะ นี่ฮะต่อมาฮะรายการต่อไปครับพี่ชายนะรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่เจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อสปูสังขะวานอนพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่นะครับลงยาแดงหน้ากากสามกษัตริย์เงินทองนาคฮะรายการนี้เปิดเป็นปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะครับเปิดเป็นปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะ ต่อมาเป็นเนื้อมหาชนวนลงยาส้มนะครับนี่รายการนี้เป็นรายการนำเลิกครับนะรายการนี้เป็นรายการนำเลิกครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ตัวเดียวครับจะสร้างเพียงแค่สิบเหรียญในโลกเท่านั้นพี่จะสร้างเพียงสิบเหรียญในโลกเท่านั้นพี่นะรายการนำเลิกนะครับรายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทรายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทพี่เนื้อรายการนำเลิกจะสร้างเพียงสิบเหรียญในโลกนะครับนะฮะขอที่ห้าร้อยบาทพี่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับรายการที่เก้าเป็นนำเลิกเหมือนกันพี่นะเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยครับเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะฮะลงยาส้มนะฮะหน้ากากเงินทองนาคสามกษัตริย์ครับรายการนี้เลขแปดเลขรวยครับนะฮะรายการนำเลิกพี่เราอย่างนี้ขอที่ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่รายการที่สิบเก้าขอที่ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบครับพี่ชายเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาส้มหน้ากากสามกษัตริย์ครับรายการนี้รายการนำเลิกเช่นกันพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบนะฮะจัดสร้างเพียงสิบเหรียญในโลกนะครับรายการนำเลิกตอกนำเลิกชัดเจนฮะรายการนี้พี่นะเอาไปบูชากันได้เลยพี่เนื้อทองทิพย์ซาตินครับรายการนี้ขอแบ่งพี่น้องที่ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่สำหรับรายการนำเลิกนะครับหาน้อยจะสร้างน้อยมากๆครับพี่นะครับถ้าใครจะเหมานะครับรายการนำเลิกนะครับผมคิดแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมคิดแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทได้สามองค์เลยนะครับ ต่อมาครับมาเป็นรุ่นอ่าหนุนดวงนะครับเป็นมาเป็นรุ่นหนุนดวงของพระอาจารย์สุริยันนะครับวันนี้มีแบ่งปันพี่น้องนะฮะประมาณ หกรายการครับเป็นรายการตะปูสังขละวานอนนะครับนะฮะใครที่ชอบนะฮะติดตามตะปูสังขละวานอนดูนะครับแต่เป็นงานลงยานะครับพี่นะครับงานเพียวหมดเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะครับว่านะถูกใจรายการไหนกันบ้างนะครับ นะฮะผมขออนุญาตแกะซีลให้สักครู่นะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขละวานอนนะครับนะทั้งหมดมีมาให้แบ่งปันพี่น้องจาก อี พี นี้ก็หกเหรียญนะครับหกเหรียญนะครับเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับ มากันเลยครับมาที่องค์แรกกันเลยนะครับมาที่องค์แรกกันเลยครับองค์แรกมาเป็นตรงนี้ฮะรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขละวานอนลงยาแดงครับนะเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดเจ็ดนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดเจ็ดนะครับรายการนี้นะฮะแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกองค์นะครับย้ำว่าทุกองค์นะครับสามเหรียญ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับพระอาจารย์สุริยันนะครับนะของแท้การันตีแท้แน่นอนงานรายการยี่สิบเอ็ด ต่อมารายการยี่สิบสองครับนะฮะรายการยี่สิบสองเลขค้นเบอร์หนึ่งหกสี่นะครับรายการยี่สิบสองเลขค้นเบอร์หนึ่งหกสี่ครับลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่นะครับรายการยี่สิบสองนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสามครับเป็นลงยาไล่สีราชาวดีพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งสี่เจ็ดนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่เจ็ดนะครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการยี่สิบสามนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดรวมกันที่เก้าครับนะฮะ นี่ฮะ รายการนี้ครับรายการยี่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการยี่สิบห้าครับนะรายการยี่สิบห้าลงยันน้ำเงินครับเนื้อตะปูสังเคราะห์เอานอนพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขห้านะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขห้านะครับสามร้อยห้าสิบบาททุกเหรียญนะครับสามเหรียญหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชัยฮะรายการถัดไปครับนะรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบหกครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับรายการที่เลขค้นเบอร์สองสามครับเลขค้นเบอร์สองสามนะครับแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่นะครับสามร้อยห้าสิบบาททุกเหรียญนะครับนะสี่ไอ้สามองค์หนึ่งพันบาทนะครับนี่ฮะ วันนี้ก็มีทั้งหมดมาแบ่งปันพี่น้องนะครับยี่สิบหกรายการนะฮะชอบรายการไหนก็เตรียมรับปิ่นเข้ามาได้นะครับที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ